สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะ
ขอขอบใจนำคณะกรรมการ
จะพาแฟนคลับทางช่อง มาลุ้นเลขครับผมเนาะ
พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขบานเลขเสี่ยงประจำหลักเป็นครั้งที่หก
เลขลาวครับผมมื้อนี้ครับผม วันที่สิบสองเดือนเก้าหกห้าครับผมเนาะ
ได้แก่หมายเลขสามขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสามพร้อมทั้งคณะกรรมการ
กำลังจะออกครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ลืมฝากกดติดตาม
ได้ออกมาประจำหน้าที่
กดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อ ออกตัวไหนเนาะ
ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการได้เสี่ยงให้ได้บานตกลงมาสู่บนห้องหาบทางด้านนอกขอเรียนเชิญ
นี่ครับผม กำลังจะออกครับ
ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับในบาน
กำลังจะออกแล้ว
และนำไปวางไว้
ก็รู้ว่าใครเป็นหมูเป็นจ่าครับผมเนาะฮ่าฮ่าฮ่า
อยู่ที่ตำแหน่งหลัก ในเวลานี้หน่วยบานทั้งหกหน่วยบานก็ได้ถูกนำไปวางไว้บนห้องหาบเป็นที่เรียบร้อยขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับหน่วยบานและทำการไขหน่วยบานเพื่อจะเสนอผลการออกเลขรางวัล
จะออกแล้วครับผม จะออกแล้วครับจะออกแล้ว
พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขหน่วยบานเพื่อจะเสนอผลการออกเลขรางวัลอย่างเป็นทางการ
กำลังจะออกแล้ว
ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้ท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา
ตัวไหนเนาะ
ประจำงวดที่หนึ่งร้อยห้าออกครั้งวันที่สิบสองเดือนกันยายนปีสองพันยี่สิบสอง
ตัวไหนเนาะ
รางวัลเลขหกโต
เลขที่ออก
เลขที่ออกได้แก่ หมายเลข ห้าสามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
อ้าวครับผม
ห้าสามหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าครับผมเนาะ
เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข
ห้า
สามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
สาม หนึ่ง
สามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
เก้า หนึ่ง
เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
เก้าครับผม เก้าหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
แล้วก็ล่างก็หนึ่งเก้าครับผม
เลขสามตัวได้แก่หมายเลขเก้าหนึ่งเก้า
นี่ครับผม
เก้าหนึ่ง
ถ้าใครรูดเก้ากับรูดหนึ่งครับผมเนาะ
เลขสองตัวได้
ได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม นี่ครับผม ห้าสามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าครับผมนี่ครับผมเนาะ มาเบิ้งครับผมเจ้าแรกครับผมมาเป็นการเสียเวลาครับผมเนาะนี่ครับผม เซียนบ้านนอกครับผม เซียนบ้านนอกเข้าไหม ไม่เข้าครับผมเนาะเซียนบ้านนอกไม่เข้าเลย แล้วก็ของ แม่เพชรครับผมของแม่เพชร ของแม่เพชร ไม่เข้าครับผมเนาะของแม่เพชรไม่เข้าเลย แล้วก็ ต่อมาครับผมต่อมาเลย ของปู่ ของปู่สี่ห้าครับผมของปู่สี่ห้า ไม่เข้าครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมาครับ ของพ่อแต้มครับผมเนาะของพ่อแต้มครับผม ของพ่อแต้มเข้าไหม ไม่เข้าครับผม ต่อมาครับของ ปู่สมดีหรือว่าปู่ห้าแปด เด่นเก้าครับผมเนาะเก้ากับเจ็ด เข้าเก้าครับผมเนาะนี่ครับผม แล้วก็ครับผมสุดท้ายครับผม ของผมเองครับผมเนาะเด่นศูนย์รองหนึ่งแต่ว่า ผมหลุดหนึ่งกับศูนย์ทอกันครับผมเนาะ ได้ หนึ่งครับผมทั้งบนทั้งล่างครับผมมือนี้ดวงดีครับผมมือนี้ ได้รูดหนึ่งทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะนี่ครับผม บนออกหนึ่งเก้าล่างก็ออกหนึ่งเก้าครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะก็ถือว่านี่ครับผมสองตัวมาตัวนี้เดินดี ตลอดครับผมเนาะ วันนี้ดวงดีมากครับ ได้ทั้งบนทั้งล่างครับผมรูดหนึ่งบนหนึ่งล่างครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมเนาะพรุ่งนี้จะลงแนวทางฮานอยทางช่อง น้องคำแพง Channel ครับผมเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับ